ค่ะก็สวัสดีเด็กๆนะคะ มาเจอกับคุณครูพิสุอีกแล้วใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคุณครูพิสุจะเปลี่ยนบรรยากาศให้เด็กๆไปฟังนิทานกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเรื่องที่คุณครูได้เล่านิทานเรื่องนี้เป็นเรื่องอะไรนะคะ เด็กๆพร้อมไหมยังคะอ่ะพร้อมแล้วไปกันเลย
เอ๋สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นไงบ้างคะลูกๆของคุณครูพิสุวันนี้นะ คุณครูจะพามา ฟังนิทานนะคะ เรื่องอะไรเอ่ย นี่ไง ลูกลิงสวัสดี ลูกลิงตื่นมาแต่เช้าตรู่เลย แล้วมาสวัสดีพ่อจ๋าแม่จ๋าลูกมาสวัสดีครับ ลูกลิงก็อาบน้ำล้างหน้า แปรงฟัน แจ่มใสเบิกบาน อากาศดีดี ลูกลิงกินข้าวเช้า อร่อยจริงๆ มื้อนี้ลูกลิงกินเอง เก่งดี กินเสร็จไปหาเพื่อนรักเจอใคร ทักทายว่า สวัสดี มาเจอพ่อกวาง แม่กวาง ลูกกวาง ส่งยิ้มกว้างกว้างลูกลิงสวัสดี และมาเจอพ่อกบ แม่กบ ลูกกบ ส่งเสียงร้องอบอบลูกลิงสวัสดี ระหว่างทางที่ขี่จักรยานนั้น มาเจอกับพ่อไก่ แม่ไก่ ลูกไก่ ลูกลิงยิ้มให้ ลูกลิงพูดว่าสวัสดี และมาเจอพ่อแก้ว แม่แก้ว ลูกแก้ว ส่งเสียงเจ้าแจ้ว ลูกลิงก็พูดว่าสวัสดี พ่อลิง แม่ลิงดีใจ ลูกลิงเจอใคร ลูกลิงทักทายสวัสดี ลูกลิงวิ่งเข้าไปกอด พ่อกับแม่หอมฟอดฟอดฟอด แล้วพูดว่าสวัสดีสวัสดี
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ ลูกลิงของเราน่ารักไหมคะอ่าเก่งค่ะ ลูกของลูกลิงของเราน่ารักนะคะ ลูกลิงเป็นเด็กนิสัยดีใช่ไหมคะ เวลาเจอกับใคร ลูกลิงก็จะพูดว่าสวัสดีครับนะคะ เวลาเจอคุณพ่อคุณแม่ ก็พูดว่าสวัสดีครับนะคะ พอเจอผู้ใหญ่ก็เหมือนกันก็จะพูดว่าสวัสดีครับ เด็กๆก็เหมือนกันนะคะ เวลาเจอกับผู้ใหญ่เด็กๆก็ต้องพูดว่าสวัสดีครับ ถ้าเป็นผู้หญิงให้พูดว่า สวัสดีค่ะ นะคะ ฝึกมารยาทของเราเด็กๆเป็นเด็กที่น่ารัก แล้วก็มีมารยาทที่ดีด้วย เด็กๆรู้ไหมคะว่าใครๆเจอ ใครๆพบเห็นลูก ใครๆก็รักลูกนะคะ คุณครูพิสุก็รักคุณพ่อคุณแม่ก็รักลูกเหมือนกัน เพราะว่าลูกนั้นเป็นเด็กที่น่ารักทุกคนใช่ไหมคะ เก่งจังเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูพิสุฝากให้เด็กๆ ลองฝึกสวัสดีคุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่านะคะ แล้วเดี๋ยวพอเปิดเทอมนะคะ เดี๋ยวค่อยมาสวัสดีกับคุณครูพิสุนะคะ ส่วนวันนี้นะ คุณครูพิสุขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ